จะซ่อมรถเจ้าของรถไม่ยอมให้ถอดล้อครับ ไม่ให้ถอดล้อแล้วซ่อมยังไงเนี่ย เออคุยตั้งนานกว่าจะเปิดฝากระโปรงได้ครับไม่ยอมให้เปิด
ของ
โอ้ย ไอ้เบ้าโชคมันแตกแล้วไม่ไม่ให้ช่างเปลี่ยน บอกให้เอาอะไรนะให้เอา
ของอูบ้า
จาระบีทาทา
พูดภาษามันไปงั้นแหละ
มันจะหายได้ยังไง นี่เนี่ย ไอ้ไอ้ค่าแรงเป็นยางแท่งเครื่องจ่ายผมยางงวดที่แล้วอ่ะ
เป็น
อะ เนี่ยค่าแรงยางแท่งเครื่องไม่จ่ายผมนี่ แหมเราอุตส่าห์เปลี่ยนให้ตั้งสองชั่วโมงบอกว่าช่างอื่นเปลี่ยนให้ เฮ้ยลืมได้ไงฮะ
รับไปพูดเลย
บอกช่างศูนย์เปลี่ยนให้เราอุตส่าห์เปลี่ยนให้ตาเหลือกอยู่ปุ๊บปุ๊บอยู่
เลื่อนเลือนไปหมดแล้ว
ข้างหน้า
อุตส่าห์เลื่อนชั้นให้เป็นนายร้อย
หน้าสั่งยาใส่ยางใหญ่ข้างหลัง
หมวดจ่า
เอาล้อนี่ไอ้ไก่มึงนุนล้อก่อนอย่าเอานี่มานุน เอาไม้นุนล้อก่อนรถมันไหล
ทหารพรานมันจะ
เอ้ย
นายร้อยเร็วแท้
หนึ่ง หนึ่งแปดแปดเก้าสุรินทร์ Masda ครับ ล้อไม่เหมือนกันทั้งสี่ล้อครับ ครับ นี่รถเก๋งมาจอดหน้าบ้านขวางทางครับ ครับ จะไปขอนแก่นไหมเดี๋ยวผมส่งไป โอเคไหม แหมวันวันอยากไปแต่ขอนแก่น วันนี้แต่งตัวดีไปไหนมาสารภาพมาให้ดีๆ เพราะถ้าออกจากบ้านใส่ชุดนี้แสดงไม่ได้มาคนเดียว ต้องมีคนบังคับ
โอ้ยผมใส่บ้างวะ
ไอ้ได้ไปงานกฐินบ้านใครมาเนี่ย
เสื้อผ้าดีๆผมก็มีเต็มตู้ได้ผมใส่แต่เก่าๆมาเป็นยังไง
เออ นี่นะ เอ้ยช่างแอร์ถอดไดมันถอดไดชาร์จได้สองชั่วโมงแล้วนะเอามาขึ้นนี่ถอดไปพอห้าทีไดชาร์จ ปิดไฟโทรศัพท์ด้วยจานไฟมันขึ้นอยู่ ถอดข้างเดียวพอล้อซ่อมซ่อมซ่อมข้างเดียวหรือสองข้างจาน ซ่อมข้างเดียวหรือสองข้าง
สองข้างสองข้างดูปากล่าง
ซ่อม อันนี้เอาข้างเดียวพอวันนี้พรุ่งนี้ค่อยอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรทำ
แล้ววันปลาเข้ามา
ครับคือต้องใช้เวลาสามวันอะ วันละข้าง
เห็นไหมเต็นท์นอนอะไรนอนชุดนอนเครื่องแก๊สเครื่องอะไรเตรียมนอนหมดเลย
นั่นแหละ ธรรมดา
กาแฟมา
เอามากลางนอนตรงนี้ ด่วนไปไหน โอ้กรอง พอ
ไปดูดิแก๊สกระป๋องหม้ออะไรเนี่ย
อ
ข้าวหาแถวนี้กับข้าวไปซื้อเย็นๆตรงนี้
ืม สดาเดี๋ยว ขอขโมยความรู้หน่อยครับ โอ้โหฟิวเขาอย่างนี้นะ มองจากหน้ารถนะครับ โอ้อยู่กับสอบ ใครขันล้อมา
ศูนย์ ไอ้นี่
คันขันล้อคันนี้เดียวพอแล้วไปคันได้เยอะขนาดนั้นอู้
ได้ได้นี่ อันนี้ที่ไหนอ่ะ อ๋อไอ้ ร้านยางไอ้ตรงสี่แยกรถไฟ
อ๋ออย่าไปว่าเขา
เปลี่ยนยางน้ำมันตรงนั้นน้องเคยถอดเดินไปเลย
เดี๋ยว ผมมองไม่เห็นเลยเนี่ย โอเคได้แล้วครับ อือหือ
รถคิว
ไอ้กล่องฟิวของ Mazda สองครับเอ้ย
เวลาบอกว่าคุณจะตั้งประแจลม
กล่องฟิว Mazda สอง
แรงนะแรงจนน็อตขาดนะ เหมือนไอ้ร้านเย็บไหลเลย น็อตขาดที่ค่าน็อตน็อตขาดที่ค่าน็อต
กล่องฟิว Mazda สองครับ
ขันขันจนแน่นไงต่อด้ามเหยียบมันไม่ออก
เจ็ด
เฮียลูกสาวกูขับแล้วแล้วมึงจะออกต้องเรียกมึงนะเนี่ยเรียกแล้วมันชอบเที่ยว ตีสองด้วย แล้วมึงจะเรียกใคร เรียก เรียกใครไป
สามเจ็ด กล่องฟิว Mazda มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับนะ อย่างนี้เลย โอ้สามสิบเอ็มมองไม่เห็นเลยครับ ไว้บันทึกดูวันหลังครับ ฟิวรีเลย์
เดี๋ยวเดี๋ยวกูซื้อไอ้ ไอ้เครื่องบล็อกบล็อกถ่านไว้ถอด แม่บล็อกบล็อกถ่านไว้ถอดไว้ตั้งเข้าตั้งออก
เปิดไฟโทรศัพท์ทำไมนู่นน่ะ
ไหนเนี่ย
เดี๋ยวน่ะเดี๋ยวหมด ข้างนอกอ่ะอีกข้างนึงอ่ะ
ฮะ
อีกข้างนึงอ่ะหมุนไม่เปิดเปิดไฟทำไมเนี่ยนั่นแหละ
คุยด้วย
เปิด ขึ้นไปไหน
ไอ้ที่เป็นเนี่ยมันชอบเนี่ย
เอาอะไรเคาะเคาะเคาะหน่อยก็ดับแล้ว
คือ มันใส่กระเป๋าใส่อะไรอะไรมันเป็นเอง
ตกหลุมเสียงดังครับ Mazda ขึ้นเลยยาวเลย
มันจะเป็นเอง
ยาวเลย
แล้วบลูทูธในเปิดได้วะ
น้ำมันน่าจะไม่พออะไร ต้องดูน้ำมันหน่อย โอ้ลืมปิดให้คืนเดี๋ยว คืนก่อนเดี๋ยวลืม อ่าพอละ ลงล็อก อ๋อถอดล้อข้างซ้ายก่อนเลย เอาบล็อกไปถอดมา จริงว่าโช้คน่าจะเปลี่ยนไปเลยอย่างไว้ทำไมอะ
ฮะ
เอาโช้คอะ
มันไม่มีเงิน
โอ้ยเก็บไว้ทำไมเงิน
พี่สังวานให้แค่นี้เอง
บอกไม่มีเงิน เอาไอ้ ไอ้บล็อกชาร์จชาร์จแบตอยู่อะ ชาร์จไฟอยู่น่ะ เปลี่ยนลูกหมากล่างครับปีกนกถอดยังไงไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนวิธีถอดก่อน เอ้ย ถอดน็อตตัวนี้ออกนี่ออกอันนี้ง่ายๆไม่มีอะไรน็อตสามตัว น็อตสามตัวนี่ออกอยู่ นี่ตัวนี้อันนี้จะชนหรือเปล่าไม่ชนเกียร์ เออวะโอ้เหมือนกันเลยเหมือน Mazda Skyactiv เลยครับเพียงแต่ย่อส่วนลงมา เกียร์เครื่องเหมือนกันหมดเลยครับ คานก็ไม่ต่างเท่าไหร่ เออปีกนกล่างก็ไม่ต่างครับโอเค เปลี่ยนลูกหมากล่างครับ ซ้ายขวาทางนู้นเลยนะ โอเค